Hello from the other side. I must have called a thousand times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I call, you never, you ever seem to be home. So hello from the outside. At least I can say that.
คอนเซปต์ของรถคันนี้นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องต้องย้อนกลับไปว่าเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากชุดแต่ง wide body โป่งเย็บของญี่ปุ่นนะฮะของ Rocket Bunny กับ Liberty Walk นะครับ แต่ว่าของสองเจ้าใหญ่เนี่ยเขาไม่เขาไม่ได้ทำรถสี่ประตู ทีนี้ผมก็มีความคิดว่ารถบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่รถซิ่งบ้านเราจะเป็นจะเป็นรถสี่ประตูจะเป็นส่วนใหญ่ ก็เลยมีความคิดว่าอยากจะปั้นชุดแต่งลักษณะเนี้ยเป็นของยี่ห้อของเราเอง แล้วก็ทำใส่กับรถบ้านๆแบบบ้านเราได้ให้แบบทุกคนเข้าได้ถึงนะฮะ จะมีการเอาแนวการ set fitment ของของทางฝั่งอเมริกามาร่วมด้วยนะครับ อย่างเช่นพวกล้อหรือการ set up ช่วงล่างอย่างเงี้ยนะฮะ ล้อเราก็เลือกเป็นล้อ Work นะครับ หน้ากว้างก็ เก้าจุดห้า ออฟเซ็ตลบสามสิบ เยอะนิดนึง ส่วนล้อหลังก็กว้าง สิบจุดห้า นะครับ ออฟเซ็ตก็ประมาณลบสามสิบสาม ส่วนช่วงล่างถุงลมเนี่ยก็จะสะดวกในการขับใช้งานนะฮะ จะขึ้นตึกจะไปเที่ยวขึ้นห้าง หรือว่าจะไปต่างจังหวัดก็ยังใช้งานได้ปกติ ความนิ่มก็ยัง เรียกว่าใกล้เคียงกับของเดิมนะฮะ ส่วนเรื่องการแต่งอื่นๆก็จะมีภายในนะฮะนิดๆหน่อยๆ เป็นงานคาร์บอนใส่เข้าไป แล้วก็ภายนอกอื่นๆ ก็จะเป็นชุดงานคาร์บอนที่ทางทางบริษัทเราผลิตนะครับ อย่างเช่นพวก จี ที Wing ฝากระโปรงหน้าหลังคาร์บอนอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งอันนี้ตัวชุดแต่งตัวนี้เราเราใช้เราใช้แบรนด์ว่าเอ่อ Caveman นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ยังเป็น step เอ่อรถบ้านอยู่นะครับ ยังเป็นเครื่องเดิมก็คือมีแค่การปรับจูนกล่อง อี ซี ยู นะฮะ ปัจจุบันตอนนี้ใช้กล่อง Octane Max ของของ อี ซี ยู Shop อยู่นะครับ ก็ปรับจูนโดยพี่วิชัยการช่างนะครับ เจ้าของ Dyno King
To tell you I'm sorry for breaking your heart, but it don't matter. It clearly doesn't tear you apart anymore.